สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่โปรแกรมฝึกหลังและ biceps ด้วยดัมเบลนะครับอุปกรณ์ที่ใช้คือดัมเบลนะครับดัมเบลหนักหนึ่งคู่ดัมเบลเบาหนึ่งคู่นะครับดัมเบลเบาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า กิโลกรัมดัมเบลหนักเนี่ยอยู่ถึง ห้าถึงสิบ กิโลกรัมนะครับท่าแรกนะครับหาอุปกรณ์เพิ่มนะคือเก้าอี้หรือโต๊ะที่สูงระดับเอวนะครับและดัมเบลที่ใช้คือดัมเบลหนักๆเลยนะครับใช้ดัมเบลหนักๆเลยเลยนะฮะจังหวะดึงขึ้นโฟกัสหลังครับดึงขึ้นหายใจออกเป่าปากลงหายใจเข้าครับเริ่มครับ สามสิบวินาที สำหรับท่าต่อไปเป็นท่าเดิมครับแต่เปลี่ยนข้างนะเมื่อกี้เราเล่นด้านซ้ายทางนี้เล่นด้านขวานะครับจังหวะดึงขึ้นหายใจออกนะครับสังเกตว่าหลังเราตรงนะครับแล้วพับลงมานะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ สามสิบวินาที ครับสำหรับท่าต่อไปใช้ดัมเบลขนาดเล็กนะครับสำหรับผู้หญิงอาจจะใช้ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมครับสำหรับผู้ชายก็อาจจะใช้เยอะกว่านี้หน่อยประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมนะครับนะอ่าท่านี้นะครับพับตัวลงก้มหน้านะครับแต่หลังตรงนะครับอ่าแล้วก็ ดึงศอกขึ้นมาครับอ่าดึงศอกขึ้นมาโฟกัสที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังนะครับ อ่าพร้อมแล้วเริ่มครับ สามสิบวินาที ครับท่าต่อไปนะครับใช้ดัมเบลหนักๆนะฮะอ่าท่านี้คือ Romanian deadlift นะครับงอเข่านะครับงอเข่าแล้วก็พับตัวลงนะครับจะแตกต่างกับท่า Romanian deadlift ที่บริหารขานะครับอ่าถ้าถ้าแบบเราโฟกัสขาจะขาตึงแต่นี่คือเราโฟกัสหลังให้งอเข่านะครับให้งอเข่านิดนึงนะฮะแล้วก็พับตัวลงขึ้นลงโดยให้แนวสันหลังตรงตลอดนะครับอ่า
สามสิบวินาที
ถ้าถ้าไปเป็นท่า one arm row ใช้ดัมเบลหนักๆนะครับใช้เก้าอี้หรือโต๊ะที่สูงระดับเอวเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆท่าแรกเลยแต่ว่าเราหงายมือนะครับอ่ารอบนี้เราหงายมือดึงขึ้นโฟกัสหลังหายใจออกหลังตรงนะครับอ่าพับหลังแต่ว่าหลังตรงนะอ่าเริ่มครับ
สามสิบวินาที
เป็นท่าเดิมนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนด้านนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นมือข้างหนึ่งดึงขึ้นหายใจออกโฟกัสหลังลงหายใจเข้านะครับ
สามสิบวินาที
ท่าต่อไปใช้ดัมเบลหนักระดับกลางๆนะครับยกดัมเบลขึ้นมาแล้วหมุนซ้ายขวาดังภาพเลยครับแล้วก็ลงนะฮะ ยกขึ้นมาแล้วก็หมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาแล้วก็ลงสลับไปเรื่อยนะครับ เริ่มครับ
สามสิบวินาที
ต่อไปเป็นท่าคล้ายๆวิดพื้นนะครับจะถือดัมเบลอยู่ข้างหนึ่งนะถือดัมเบลข้างหนึ่งแล้วก็ดึงเข้ามา โฟกัสหลังนะครับจังหวะดึงโฟกัสหลังดึงหายใจออกลงหายใจเข้านะครับโฟกัสหลังเกร็งหน้าท้องประคองตัวไม่ให้หลังแอ่นนะครับนะไม่ให้ก้นโด่งเกินไปเริ่มครับ
สามสิบวินาที
ต่อไปเปลี่ยนฝั่งเป็นท่าเดิมนะครับใช้แขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ดึงขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะครับพยายามตั้งตัวตรงๆนะอย่าโก่งหลังอย่าแอนก้น พร้อมแล้วเริ่มครับ
สามสิบวินาที
นะต่อไปเป็นท่าซูเปอร์แมนนะครับนอนคว่ำนะฮะแล้วก็ยกขายกแขนขึ้นนะขาตึงนะครับเข่าไม่งอขาตึงๆนะแล้วก็ยกแขนขึ้นนะยกหน้าขึ้นโฟกัสที่หลังนะครับค้างไว้ครับตลอดสี่สิบวินาทีค้างไว้ตลอดเลยนะฮะอย่ากลั้นหายใจนะครับหายใจเข้าออกตลอด
สามสิบวินาที
ครับในส่วนของหลังนะครับหมดไปแล้วนะฮะพักหกสิบวินาทีนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการฝึก กล้ามเนื้อไบเซปหรือว่าต้นแขนด้านหน้านะครับแนะนำนะสำหรับผู้หญิงนะครับให้ใช้ดัมเบลประมาณสัก หนึ่งกิโลสองกิโลอย่างมากอย่าให้เกินสามกิโลนะครับเพราะว่าถ้าฝึกไบเซปค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะฮะสำหรับผู้หญิงนะครับสำหรับผู้ชายใช้ดัมเบลหนักขึ้นมาหน่อย สามถึงห้า กิโลนะครับใครที่ฟิตมากกว่านั้นก็ใช้มากกว่านั้นก็ได้นะครับ มีทั้งหมดสิบกว่าท่าต่อเนื่องกันเลยครับเป็นการฝึกไบเซปที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะฮะ ในหนึ่งท่าครับฝึกประมาณสี่สิบวินาทีนะครับแล้วก็พักยี่สิบวินาทีสลับกันไปเรื่อยนะครับสำหรับท่าแรกเขาเรียกว่า wide bicep curl ครับนะถือดัมเบลแล้วก็ บิดมือออกด้านข้างนะครับ curl ขึ้นมาแล้วก็ลงนะครับจังหวะขึ้นหายใจออกนะครับจังหวะลงหายใจเข้านะครับ พร้อมแล้วถือดัมเบลขึ้นมาเตรียมตัวนะครับ เริ่มครับ
สามสิบวินาที
ท่าต่อไปเป็นท่า hammer curl นะครับจับเหมือนเราถือค้อนถือ hammer เลยครับแล้วก็ curl ขึ้นมา curl ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะฮะ ครับน้ำน้ำหนักไม่ต้องเยอะมากสำหรับผู้หญิงนะครับสำหรับผู้ชายก็เอาให้เข้มข้น พอสมควรนะครับ
สามสิบวินาที
ต่อไปนะครับเป็นท่า bicep นะครับอ่า Zottman curl นะฮะอ่าเป็นการ curl ขึ้นไปแล้วบิดข้อมือนะครับนะตอนบนแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็ curl ขึ้นไปแล้วก็บิดข้อมือเปลี่ยนนะครับแล้วก็ลงมาสลับกันอย่างนี้นะครับ โอเคพร้อมแล้วเริ่มครับ
สามสิบวินาที
ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า alternate cross body curl นะครับเป็นการ curl ขึ้นมาขวางลำตัวนะครับสลับกันซ้ายขวานะฮะ สลับกันนะทุกครั้งที่ใช้ curl นะครับหายใจออกลงหายใจเข้านะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
สามสิบวินาที
ครับต่อไปนะครับใช้ดัมเบลที่ เล็กๆหน่อยนะครับเขาเรียกว่า reverse curl ครับคว่ำมือนะฮะแล้วก็ curl ขึ้นเหมือนในภาพเลยครับ ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะครับอย่าให้ศอกขยับนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
สามสิบวินาที
ท่าไปเป็นท่า Circle Curl นะครับนะเวลาเราถือดัมเบล curl ขึ้นมาข้างหน้าแล้วก็บิดออกนะครับแล้วก็ลงด้านข้างนะครับแล้วก็บิดเข้าแล้วก็ curl ขึ้นมาตรงๆนะครับแล้วบิดออกทำอย่างนี้สลับกันไปนะครับนะ
สามสิบวินาที
ต่อไปนะครับใช้ดัมเบลขนาดหนักได้เลยนะครับนะอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น lower curl นะครับอ่าใช้ดัมเบลแค่อันเดียวนะครับจับสองมือ curl ขึ้นมาจากล่างมาตรงกลางนะครับอ่า curl ขึ้นมาจากล่างขึ้นมาระดับศอกนะครับอ่าขึ้นมาระดับศอกแล้วก็ลง นะครับอ่าขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะฮะ
สามสิบวินาที
ครับท่าต่อไปครับใช้ดัมเบลอันเดิมนะครับขนาดหนักอันเดิมนะครับเขาเรียกว่า upper curl นะครับจากกลางนะครับจากระดับศอก curl ขึ้นมาบนสุดเลยครับดังภาพเลยฮะจากกลาง curl ขึ้นมาบนสุดนะฮะลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับ
สามสิบวินาที
ครับท่าต่อไปครับใช้ดัมเบลขนาดเบานะครับผู้หญิงใช้ประมาณสักสองกิโลผู้ชายใช้สามกิโลหรือสี่กิโลนะครับอ่าหรือห้ากิโลก็ได้สำหรับคนที่ฟิตขึ้นมานะครับอ่าเป็นการ curl ขึ้นมาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งค้างไว้นะครับอ่าดังภาพเลยครับอ่าสลับกันนะฮะ เริ่มครับ
สามสิบวินาที
และต่อไปท่าสุดท้ายนะครับใช้ดัมเบลขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางนะครับแล้วก็จังหวะ curl ขึ้นไปครับ curl ธรรมดานะครับด้วยความเร็วธรรมดาแต่จังหวะลงให้ช้าๆนะครับ curl ขึ้นธรรมดาเลยครับแต่ลงขึ้นมาช้าๆครับ ลงช้าๆนะครับเกร็งหน้าแขนนะครับเกร็ง biceps นะครับ เริ่มครับผมท่าท้ายแล้วครับเต็มที่ครับ
สามสิบวินาที
โอเค จบแล้วครับจบท่าฝึกแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับสามท่านะฮะเดี๋ยวทำต่อได้เลยนะครับทำต่อแล้วค่อยพักทีเดียวนะครับ ท่าแรกนะครับท่าแรกนะครับให้เรากำนิ้วโป้งขึ้นมาชูนิ้วโป้งขึ้นมานะครับแล้วก็ หมุนนะครับบิดนิ้วโป้งดังภาพเลยครับบิดเข้าข้างในนะครับดูนะฮะดูมือนะครับบิดจะเป็นการบิดเข้าข้างในครับแต่แขนตึงยืดอกขึ้นตรงๆตัวตรงๆแขนตึงนะครับแล้วบิดเข้าข้างในพยายามบิดนะครับตอนนี้พยายามบิดอยู่นะครับบิดแล้วก็ยกครับยกไปข้างหลังนะครับบิดแล้วยกไปข้างหลังอาจจะเป็นคานกายกล้ามเนื้อนะครับคลายกล้ามเนื้อ biceps อ่าโอเคอ่ะขออีกรอบนะครับอ่าขออีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมนะครับนะกำนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วบิดนะฮะ บิดยกขึ้นครับผมบิดยกขึ้น อ่าบิดยกขึ้นครับอ่าค้างไว้ครับแขนตรงแขนตึงตลอดอ่าตัวตรงนะฮะไม่งอตัวไม่ก้มตัวนะครับ ค้างไว้ครับอ่าโอเคครับขออีกท่าหนึ่งครับอ่าอีกท่าหนึ่งกำนิ้วโป้งชูมาเป็นตัวทีนะครับอ่าดูนะแล้วบิดไปข้างหลังครับแต่แขนตึงเหมือนเดิมนะครับ อ่าแขนตึงบิดค้างไว้ครับอาจจะเป็นการยืด biceps ครับจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อฮะวันนี้เราเล่น biceps ไปหลายท่าเลยครับ อ่าบิดค้างไว้ครับโอเคอ่าขออีกรอบครับท่าเดิมเลยฮะอ่าเหยียดแขนทั้งสองข้างนะครับบิดไปข้างหลังครับอ่ายืดกล้ามเนื้อ biceps ครับ อ่าค้างไว้ครับค้างไว้อ่าค้างไว้นะฮะ โอเค ครับ ครับท่าสุดท้ายครับเป็นการยืด forearm นะครับเหยียดแขนตึงนะครับแล้วก็ดึงมือเข้ามาหาตัวสลับกันซ้ายขวานะครับศอกต้องตึงนะครับแขนต้องตึงตลอดนะครับดึงมาฮะมันจะเป็นการยืด forearm ครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับใครที่มี cardio ก็ cardio ต่อนะครับนะวันนี้เก่งมากครับ